เขาจะลิงก์กันได้ไหม
สวัสดีครับผม
เอาครับเขาลิงก์กันได้อุ้ยดีและก้าวยิงดีด้วยโอ้
เราซ้อมกันอยู่นะครับผม ได้เป็นแบบนี้กันนะผมมา
ก้าวให้น้องยิงบ้างก้าวไม่ให้น้องยิงเลยอ่ะ
ไป
พูดอะไรเนี่ย
ก้าวให้น้องยิงบ้างเปลี่ยนน้องบ้างยิง
หน่อย อย่าให้หลุดเลยยิ่งดี นะ มองเยอะตายกว่า บอลไป เยอะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย
นี่แหละ เห็นไหมเวลาบอกให้ทำกระต่ายขาเดียวอ่ะ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ทำท่านี้ไม่ได้ไม่เป็นไรให้ฝึกไม่ตั้งใจฝึกกัน
ระบบสุริยะ โซลาร์ซิสเต็ม
ไป
เก้าไปทีมเขาหนึ่ง
ได้ไหม ว่าเลย
ต่อฮะ
ฮ่าฮ่า ก็พอ ไปมังกรให้ไปที่มุมเบาๆเลย จับทีหนึ่งพาต่อสอง
ครับผม
เยี่ยมมากอลีฟดีขึ้น ขีไปเสาสอง เยี่ยมโอเค
หนึ่งหรือสอง
ยังไงแบบหนึ่งเหรอ
สองก็ได้นะ
โอ้ยไกลไปนิดนึง ถ้าจะเล่นแบบหนึ่งดึงเหมือนที่เราซ้อมดึงไปก่อนแล้วเราพี่จะ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
ผมเล่นแบบสอง
แบบไหน แบบสอง
แบบกลางให้มาก่อนหลัง
ไม่กา
กินมันจะแป้เลย
นี่นายรู้ป่ะเมื่อตอนที่ขึ้นมามันมีอยู่วันหนึ่งอะที่แบบ
แบบไหนนะ แบบแรก
ให้
เล่นเสาหนึ่ง
เป็นแบบไหน
เฮ้ยแบบสองเหรอเอาแบบแรกเอาแบบสอง
จะชูนิ้วให้เข้มว่าเล่นเสาหนึ่งเสาสองได้ชูนิ้วหนึ่ง
อ๋อ
โอ
คือเล่นเสา
จะเหนียวไป้ไหนอ่ะพี่
ลูกเดียวพอลูกเดียวพอทีมไหนยิงเข้าจบเลย
ให้อลิสยิงบ้างนี่อลิสไม่ได้ยิงลูกเลย
ถูกต้อง โอ้เล่นลูกสองเลยเล่นสักไกลเลยครูแบงค์บอกว่าถ้าเล่นลูกสองเป้าไปลึกๆเองเอาคลิปภาพเองอยู่เนี่ยเองก็ต้องไหลบอลไปตรงนี้แล้วครูปิโป้อยู่นั่นเองจะยิงยังไงอ่ะมันยิงได้แต่มันไกลถ้าเองอยู่ตรงนี้ล่ะ เนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะระยะใกล้กว่าเดิมไหมมีโอกาสเข้ามากกว่าเดิมไหมใช่ป่ะทุกคนคิดด้วยสิ
รีบลงมา
ไป บอล เไป เลือกว่าจะยิงหรือจะส่งเอาเลยจะยิงก็ยิงจะส่งก็ส่งเออนั่นแหละไม่เป็นไรให้บอล
ยิงเลย ระบบสุริยะโซลาร์ซิสเต็ม
โอเคบอล บอลตัว X ไปเร็ว
เก่งสัก
โอเค
มันกินกระหิว
ตัดสินใจจะยิงหรือจะส่งอย่าจับโอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรบอล ตัวเอ็กชาคิดตีหรือส่งเลือกเลย ไม่ต้องจับ มังกร
ไปโค้งในเกม
โอ้มังกร
ฮะมันตัวอ่านแล้วก็คิดทำถูกแล้วเมื่อกี้
มังกร
คุยโป้ไปปิดทางคิดแล้วไง
บอลให้บอล
พ่อกับแม่ร้องอยู่
เอาดิเลี้ยง
กินสัก
มา
มากินจะหิวโซ
บอล
ไอตัวเอ็กตัวเอ็ก
มัวอย่างนั้น
ไป
มัวจะทำตรงนี้
ก้าวเลือกเลย
ไม่ได้กินสักทีสักอย่างเนี่ยลืมแล้ว
โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ
ไปก็ไม่ได้ วัน
เต้นเร็ว
หาที่สิพี่
ไปกี่พาไปเต้นใจ
คุยโป้ตัวฟรีนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องซื้อนาฬิกา
หาตัวปิดตัวไว้
พี่ต้นแบงค์มันเป็น ทีมมังกรต้อง คุยโป้ตัวฟรีด้วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เขาเลือกไปเอง
อ๋อเลือกเองเหรอ
คนต้องสู้
โอ้โหเจ๊เจ๊
เจเจอาจจะเป็น key man
ก้าวเก็บบอล
เจเจได้บอลทุกคนห้ามแย่ง
เยี่ยมมาก อะไรให้ใครอ่ะ เล่นไม่ได้เป็นกรรมกร
ลุกลุก
ไปเก็บมาเลย
ยิง ยิงถ้าบีบวง
ไปเก็บ
ยิง ยิงไม่ได้ ยิงเข้าหาผมบีบเข้าหาผมจะตัวยากเข้าไป
5 นาที เสมอจุดโทษเลือกหนึ่งคนเอาลุ้นเดียวลุ้นเดียวแล้วก็
บอกแล้วผมของจริงสีเขียวต้องได้แชมป์
อลิสถึงก็ลงไปนอน
เฮ้เฮ้
เอ้ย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 ทายผมอีกแล้ว เนี่ยว่าผมจะเอ็กติ้งหน่อยก็ไม่ได้
อันหนึ่ง ก้าวไปอยู่สีเหลืองหน่อย
โอ้โหจับบอล โอ้พี่
กี่นาทีแล้ว
โอ้โห ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
กำแพงถอยไปอีก
ชิดๆหน่อย
ไอ้ดูถอยไปอีกดู
กำแพงถอยไปอีก2 ก้าว เกมังกรรอ rebound เจเจ
ก่อนเจ๊เจ๊
เจเจ
เจ๊เจ๊ต่อนู้นเลย
ไม่ เจเจถอยมาเดี๋ยวโดนหน้า
ก่อนก่อน ก่อน
ไม่ได้แล้ว
รอ rebound รอ rebound เฮ้ย
ความพูด รีบเอา
เห็นไหมก่อนบอกแล้วไม่เชื่อ
เปล่าพี่
เจเจช่วยพี่เขาเร็วเฮ้ยนี่ได้พี่ก้าวไปเว้ย ไม่ออกเสาสองแอนดูเสาสองเจจะยิงมา
เต็มข้อ เดียวเลยสามลูก เลนนี่มีสามลูกแล้วเนี่ยเลดี้โบ เลดี้โบระเบิด
ฟานเล่นมาเนี่ย
เลนยิงมาสามลูกแล้วเฮ้ยอย่าคุย
แบงค์อยู่สีส้ม โอ้โหเก่าจริงๆ
ไปไปไป
ช่วยหน่อยเจฟฟาน ครูแบงค์อยู่สีส้มครูแบงค์อยู่สีบีบเพสเพสเพสเยี่ยมมากอลิสอีกทีนึงได้ไหม นี่
ไม่มีตัวแบบ
คุณบอก คุณบอกให้เลยปล่อยเติมหน่อยอลิสมาอลิสมา
โอ้ my god โอ้หลัง ปิดตัว ยิงเลยเข้าเข้าไม่ใช่สามลูกแล้ว
อลิสผ่านช่อง
อาลีบดิ ยิงเถอะ
เล่นเล่นโอ้
พอพอใจเย็นใจเย็น
ก่อนผม
ลงลงเดินเดินเดิน ก้าวยืนก้าวก้าวดูตัวประกบก่อน
ฟิเลนระวังฟิเลน
มังกรซ้อน โอเคกูแบงค์ได้
ก่อนไป
โอเค
เชื่อ ก่อน โอ้ย
เยี่ยมใครคิดไม่ออก
เขาจะทำแบบนี้นะแล้วพี่ก็ยืดได้ 4 5 6 7 8 9 10ไอเชือกมันขาดแล้ว โอ้ยไร้สาระจริงๆไอ้ตรงนี้
ตัวเองหรือเปล่า
อ้าวไม่ใช่เออตัวเองหรือเปล่า
ยังพูด6-7อยู่เลยอ่ะพูดทั้งวันเลยอะไรก็ไม่รู้เรื่องพูดไม่มีสาระอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่เอาเมื่อกี้
ไม่พูด
เอาเมื่อกี้ก็
ไม่เอาเดี๋ยวหลัง
ไม่ได้บอล